สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องเจมส์ อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชม รถไถฟอร์ดนะครับ 6006ไถแปรนะครับ หลังเกี่ยวข้าวโพดไปแล้วนะครับ โดยการ ใช้ผานสับหมกนะครับใบจักร ว่าจะไถ สับขาด ต้นข้าวโพด ที่เพิ่งเกี่ยวไป ดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็สามารถ ไถหมก ต้นหรือฟางซังข้าวโพดได้ดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่า เราจะเน้นไม่เผาไฟนะครับ ช่วงนี้ก็รณรงค์ลดโลกร้อนนะครับ ลด PM 2.5 เราก็ต้องใช้ผานสับหมกไถนะครับ ถ้าเป็นผานกลมมันอาจจะ ไม่ใช่อาจจะหรอกคือมันไถเข้าไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่า มันไม่มีตัวตัด ซังอ้อยตัดต้นอ้อยนะครับ นี่ครับก็จะให้ดูเลยครับ ไถช้าไถเร็วไม่เกี่ยวนะครับ เข้าหมดนะครับ อยู่ที่การเราตั้งผานด้วยนะครับ ว่าจะให้เข้าลึกเข้าตื้นนะครับ ถ้าเป็นรถสองเพลาก็จะไถได้ลึกกว่านี้ แล้วก็เข้ามากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์ดเพลาเดียวทั่วไปนะครับ ที่ชาวไร่ส่วนใหญ่ ชาวบ้านส่วนใหญ่เขานิยมกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเก่านะครับ เขาเลยให้ถ่ายด้วยนี่ครับถ่ายหญ้าหนาๆ ก็กบได้สวยงามมากนะครับ สำหรับผานใบจักร อันนี้จะเป็นของ ดาวคันไถนะครับ เป็นผานของดาวคันไถนะครับ ใช้มาก็ พอสมควรแล้วก็ยังไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ลองถ่ายผานบุกใบจักรให้ดูนะครับ เป็นผานของ ตาเสือไฮโบลอนนะครับ เป็น ยี่ห้อใหม่นะครับ ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป การไถที่ สุดโหดนะครับ ในการไถ ป่าหญ้าหนาๆนะครับ แล้วก็ การไถหญ้าหนาๆแล้วก็จะเป็น พวกไถตออ้อยเก่าหรือตออ้อยนะครับ แล้วก็ ซังข้าวโพด หรือไถ ฟางไถกบฟางอะไรเงี้ยครับ ที่ต้องการ ไถตัดหญ้าไถสับหญ้านะครับ ก็จะมี เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาให้ชมกันครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรถไถเพลาเดียวฟอร์ด ไถผันแปรนะครับ หรือผันเจ็ด ไถในไร่ ตอข้าวโพดที่เพิ่งเกี่ยวไปนะครับ ก็ถือว่า ไถข้าวดีนะครับ เพราะว่าเป็นผานใบสับหมกของดาวคันไถนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ ผานหรือสนใจ วิธีการตั้งผานให้เข้าดีนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ